สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับ มื้อนี้พบพ้อกับช่องของบ่าวตาสารคามคือเก่าครับ มื้อนี้มาแปลกแหน่จักหน่อยครับ อยากเป็นวัยรุ่นนำเขาอะนะ <laughs> ก็เลยสิมาลองเล่นเกมที่มันกำลังเป็นกระแสเนาะครับเนาะ อ่า ผมก็ลองได้เล่นลองเบิ่งจักได้อาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะครับ เดี๋ยวสิลอง
Wow.
ลองเข้าแมปอีหลีลองเบิ่งก่อน ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ ไป ไปเบิ่งนำกันครับ เพิ่งจะลองเล่นเบิ่งครับ อ่า บ่รู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะ สิสู้เขาได้บ่ สิยิงเขาได้บ่ <laughs> หรือว่าสิเป็นกล่องนะครับเนาะ เกมนี้ผมก็เคยเห็นเคยเบิ่งอยู่ใน YouTube อยู่เนาะ เห็นเขาเจ้าเล่นก็เลยอยากลอง ลองเบิ่งนะครับ ไป ไปเบิ่งนำกันครับผม สิฆ่าเขาได้บ่มื้อนี้
I won my last match.
สวยงามครับ บ่แม่นมีแต่บอตบ่ <laughs> เพราะว่าไอ้ ไอ้นั่นมันยังต่ำอยู่เนาะครับ อาจสิบ่ทันได้มีคนหลายครับ หม้องใดน้อมันเดือด ลองเบิ่งครับ คือบ่มีไผล่ะบาดนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นนี่เป็นของที่ยืมเขามาทั้งนั้นนะครับ แม้แต่ชุดแม้แต่ร่ม <laughs> เขาให้เวลาจักมื้อบุ เดี๋ยวเขาก็เอาคืนแล้วครับ <laughs> ยังบ่ทันได้ปานใด เงียบครับช่วงนี้บ่มีผู้ใด ไปเราฟาร์มก่อนครับบัดนี้ ฟาร์มแล้วเราก็สิไปหายิงคนเลยครับ บ่รอช้าครับ เอาอันนี้ ไม่สิเอาอันใด คนคนคน อ่า <laughs> อีกโอ้ยปืน จังเด้ เอาถึกเสย สิไปไส เจ้าสิไปไส เอา โอ้ย เร็วแท้ ขอแหน่ <laughs> ยังโอเคอยู่ครับ วิธีตั้งปุ่มตั้งปุ่มอิหยังผมก็เบิ่งใน YouTube แล้วเขาเจ้าว่ามันตั้งได้ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งครับ โอ้ ของคือหลายแท้ นะครับมีร้านค้านำครับ สิซื้ออิหยังวะ มีเงินบ่นี่โอ้มีอยู่ เสียงคนครับเสียงคน ไปครับ นะ เอ๊ะ มีเสียงคนครับ อยู่ไสน้อบาดนี้ เห็นหยังเก็บอย่างเดียวครับตอนนี้ เอ้า อยู่ไสเนาะ เอ้า แม่นบ่น่ะ แม่นครับ มาลงมา เอ้า ตายเลย อืม อยู่ไสล่ะ <laughs> กะจั่งใดกะ ฝาก <laughs> เอ้า ตายเฉย มาผู้เดียวครับ มื้อนี้บ่ได้ซุ่มตีครับ ลองเล่นผู้เดียวเบิ่งก่อนครับ เดี๋ยวไปบ่เป็นเดี๋ยว <laughs> ถูกหมู่เขาด่าเอามันสิอยากอายครับ ไปทางใดแหน่ล่ะ อืม มันเก็บให้อัตโนมัติครับ ใส่ใส่ เฮ้ย โอ้ อ๋อ บ่น็อก มาแล้วครับ โอ้ โอ้โห โห เหี้ยวะ เอ้า ถืกเสย โอ้ย คลานมาหยัง เอ้า บ่ได้ยิง บ่ได้ยิงไว้ เอ้า เบิดแล้ว ขอของแหน่ ฮะ ฮะ ไสไสไสนี่ ยิงเป็นได กินน้ำก่อนครับ คิดว่าประมาณเดือนหนึ่งก็สิคล่องอยู่ดอก <laughs> มันอยู่ไสครับ เอ้า ไสล่ะ อื้อหือ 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยถือวะ โอ้โห อื้อหือ ถือเฉย ผู้ใดยิง อื้อหือ เอาคือแล่นมาหลายตัวแท้ นี่ไกลๆข้อยบ่พลาดครับ โอ้ย กระสุนเบิดวะ ยิงดักเลยครับ <laughs> เอา เอาเอาเอา เมียบ เอาเอาเอา นี่ ซ้อมกับบอทไปก่อนครับคิดว่า ถึกเสย เบิดแล้วครับกระสุน แม่นบ่นี่คือเก่ง มันแม่นคนอยู่บ่ ไปไสละบาด เอ้า ไปไสละบาดนี้ สิบ่กินไก่ซะบ่ครับ อืม แม่นคนอยู่บ่ เอ้า เหลือสองตัว เหลือตัวเดียว สองตัวครับ ของบ่าวตานี่ครับมื้อนี้ ไสน้อ ไสน้อ สิไปหลอยข้อยอยู่ไสน้อนี่เนาะ แล่นอย่างเดียวครับ <laughs> อยู่ไสน้อ โอ้ย เอา โอ้โห
We're the best.
ครับสรุปแล้วว่ากินไก่ครับมื้อนี้ครับ โอ้ โอ้ฉลองด้วยการเต้นครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมบ่าวตาสารคามนะครับเด้อมาลองเล่นเบิ่งครับ เขาว่า มันมันม่วนครับเลยลองมาเล่นเบิ่ง อันนี้ยังอิหยังนี่เขาเอิ้นอันอันนี้อันแรงครับ มันยังอยู่ต่ำๆอยู่ครับ น่าสิมีแต่บอตครับคนคนบ่หลาย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย สวัสดีครับ